เคยทำมาแล้ว นะครับ กำลังจะทำอยู่แล้วก็ออกมาได้
ครับสำหรับผู้ที่ อุทิศ ต่อไปเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลาดสวายลำดับแรกนะครับในลำดับแรก ขอแนะนำทางคณะผู้บริหารของทางนะครับท่านประธานสภาเทศบาลเมืองลาดสวายนะครับท่านวิภาสินีอ่วมเกตรักษ์ครับ
เทศบาลเมืองลาดสวาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตามที่บริษัท ศิธาราพร็อพเพอร์ตี้จำกัด โดย นายสนิทพันธ์โชติเวช กรรมการผู้จัดการได้อุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เพื่อดำเนินการ สาธารณประโยชน์ ซึ่ง แสดงความประสงค์อุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย เพื่อใช้เป็นศูนย์การแพทย์เทศบาลเมืองลาดสวาย โดยใช้ชื่อ อาคารโชติเวช เทศบาลเมืองลาดสวายหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปจะได้รับความร่วมมือจากท่านเป็นอย่างดี และขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
ที่ที่ได้กล่าวไปในวันนี้นะครับ สำหรับนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่มอบที่ดินให้กับทางเทศบาลเมืองลาดสวายนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับท่าน สนิทพันธ์โชติเวชอีกครั้งหนึ่งครับ วันไหนมีการท่านผู้บริหารไม่มีก็ต้องรบกวนทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับคอยสอดส่องดูแลมีปัญหา
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสนิทพันธ์โชติเวชกับผู้ มอบอุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย จำนวนที่ดินเกือบเกือบสี่ไร่นะครับ ซึ่งใน จำนวนที่ดินทั้งนี้เรามีโครงการที่จะ ทำเป็นศูนย์การแพทย์ ครับศูนย์การแพทย์ลาดสวาย นะครับเพื่อที่จะได้ ทำในสิ่งที่ ดูแลประชาชนพี่น้องประชาชนชาวตำบลลาดสวายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะครับดูแลเรื่องสุขภาพหรือทำโครงการกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวตำบลลาดสวาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับ ผู้สูงอายุซึ่งต้องดูแลสุขภาพกัน แล้วก็ในโอกาสที่มีเชื้อไวรัสหรือมีโรคระบาดอะไรต่างๆ เราจะได้เตรียมพร้อมตรงนี้เพื่อที่จะ ดูแลชาวลาดสวายให้มีสุขภาพและปลอดภัยจาก โรคต่างๆครับ
โครงการนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือตอนนี้หลังจากที่เราได้รับมอบที่ดินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มลงมือทำการเลย ตอนตอนนี้เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องถนนหนทาง ทางที่จะเข้าไปที่ที่เนี่ยให้รับความสะดวกนะครับ แล้วก็ จะเริ่มถมดินไปเรื่อยๆ จน สร้างอาคารด้วยกะว่า ไม่น่าจะเกินสองปีจะเรียบร้อยใช้บริการได้ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับตอนนี้ที่อ่าเราคิดยังไงที่มอบที่ให้กับหน่วยงานราชการเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์
ก่อนอื่นก็มีความยินดีนะครับอย่างสูงเลยที่อย่างน้อยเอ่อทางบริษัทเราซึ่งพอมีที่ดินแถวนี้อยู่บ้างนะครับไม่ได้มากมายแต่ว่าเราได้มีโอกาสที่ดีที่จะมอบ เอ่อที่ดินที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเช่นศูนย์การแพทย์นะครับเราก็มีความยินดีมากที่ที่ท่านนายก มีความประสงค์อย่างนั้นแล้วก็เออเรารู้สึกว่าเออ เราน่าจะถึงเวลาของแถวนี้พอดีนะครับเพราะที่จริงทางศรีธาราก็ได้ทำสิ่งพวกนี้มานานแล้วนะครับก็คือเราจะดูว่าใน area ของเราเอาเอาแค่แถวแถวบริเวณนี้นะครับก็คือเราจะทำอะไรให้กับชุมชนได้บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ถนนอ่ะก็มีการยกถนนให้ซึ่งทราบว่ารถค่อนข้างจะติดนะครับแถวนี้ก็อ่ะได้มีการทำถนนขยายถนน มาเรื่อยๆนะครับถนนเส้นในเส้นนอกเราก็มีมีการที่มอบให้ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนะครับก็ได้มีโอกาสที่ที่ เกี่ยวกับศูนย์การแพทย์ผมก็เลยสนใจ นะครับทางตัวแทนของบริษัทศรีธาราอาจจะ ไม่คงไม่มีความบังเอิญ <laughs> ก็ยินดีครับพอมาเป็นศูนย์แพทย์นี้ผมคิดว่าน่าจะให้ประโยชน์กับชุมชนได้ดีครับผม
ชุมชน
มูลค่านี้
น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับผม ครับ